สวัสดีครับ จากร้าน BK เกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ เครื่องโรยอเนกประสงค์นะครับ อันนี้ก็มันร้อนนะครับ ร้อนไม่กลัวนะครับกลัวอดนะครับผม นี่เป็นเครื่องโรยยี่ห้อสตาร์นะครับ กว้าง1.20 เมตร แล้วก็เราก็จะมารีวิวผ่านกับรถไถนะครับ ลูกค้าที่มีรถไถหรือรถเดินตามสามารถแปลงได้นะครับ ก็ใช้หูลากนะครับ แล้วก็ใส่แขนกลาง แขนกลางนี่เราก็ปรับให้สูงให้ต่ำได้นะครับ ให้ตัวมันคว่ำมันเงยนะครับ ก็ปรับตรงนี้นะครับ ถ้าปรับขึ้นมันก็จะเงยขึ้น ถ้าถอยลงมันก็จะคว่ำลงนะครับ แล้วก็ ลองดูนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นแบบลากนะครับ ล้อ2ล้อ1ล้อหมุนนะครับ ใบปั่นก็จะอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ ล้อฝั่งนี้ก็จะปั่นอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าเราหมุนพร้อมกันมันก็จะปั่นคู่ แต่ถ้าเกิดเราอยากให้มันลอยข้างเดียว แล้วก็ ให้ล้อมันลอยข้างหนึ่งนะครับผม นี่เราก็จะไอ้ตัวนี้นะครับ จะโรยอเนกประสงค์พวกโรยปูนโรยปุ๋ยโรยผง พวกสวนปาล์มใช้ได้นะครับ อันนี้เราก็จะมาลองรีวิวโรยขี้วัว นะฮะ2กระสอบ ก็แบบ ป่นมั่งไม่ป่นมั่งนะครับ เดี๋ยวลองดูถ้ามันใช้ได้ป่ะครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกปุ๋ยพวก ในสวนปาล์มใช้ได้หมดนะครับ ลองดูนะครับ นี่เหรออันนี้เราเปิดนะครับอันนี้เปิด นี่นะครับเห็นไหม มันก็จะออกบ้างนะครับ นี่นะครับนะ นี่หมุน นี่หมุนเดี๋ยวลองดูนะครับ แล้วก็เอาหางลงครับ ให้ล้อมันตรง ล้อมันกิ้ง เร็วไปหน่อยครับ เอาช้าๆก็ได้ครับ มันอาจจะออกมาเยอะนะครับ ถอยหลังดูนะครับ ก็ออกอยู่นะครับผม ประหยัดดีครับ นะฮะ ก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็ออกบางๆนะครับ นะครับรู นะครับ นี่ครับ ถ้าเราปั่นรอบเร็วมันก็จะออกเร็วขึ้นนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ อยู่ที่เราวิ่งรอบรถไถนะครับ นี่ครับ นะ เพราะมันจะมีใบตีเอาไว้ให้พวกตรงนี้แตกได้นะครับ นะ นี่นะครับ เห็นไหมเนี่ยครับ ถ้ารอบเร็วมันก็จะออกเร็วนะครับ นะฮะ ออกปกตินะครับ ใช้ได้ ลองวิ่งให้เร็วขึ้นนะครับ ดูนะครับ มันก็จะเร็วออกเร็วขึ้น นี่ถึงจะเห็นนะครับดูนะครับ ถ่ายคลิปใหม่เลยลูกถ่ายคลิป